สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะเล่าเรื่องสิบขันทีตัวป่วนที่ทำให้ราชวงศ์ฮั่นตะวันออกล่มสลาย สงสัยกันใช่ไหมว่าสิบขันทีคือใคร พวกเขาคือกลุ่มขุนนางผู้รับใช้ใกล้ชิดฮ่องเต้ที่มีอำนาจล้นฟ้า เริ่มจากการเป็นคนสนิท คอยปรนนิบัติจนค่อยๆ แทรกแซงการเมือง ลองนึกภาพนะ ฮ่องเต้หนุ่มอ่อนแอขาดประสบการณ์ พวกขันทีก็คอยยุยง ปลุกปั่นใส่ร้ายขุนนางตงชิน ฝ่าบาท ขุนนางคนนี้คิดกบฏ อย่าไปเชื่อมัน มันจ้องจะแย่งบัลลังก์ประมาณนี้เลยครับ พวกสิบขันทีไม่ได้เก่งกาจอะไร แต่ฉลาดแกมโกง เล่นการเมืองภายในเก่งมาก พวกเขาแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัว โกงกินบ้านเมืองจนขุนนางและชาวบ้านเดือดร้อนไปทั่ว แบบนี้มันเกินไปแล้ว เสียงชาวบ้านดังขึ้น ความไม่พอใจสะสมจนเกิดเป็นกบฏนำโดยเตียวเจียว บ้านเมืองระส่ำระสาย ราชวงศ์ฮั่นอ่อนแอลงเรื่อยๆ สุดท้ายแม้จะปราบกบฏได้ แต่ราชวงศ์ฮั่นก็บอบช้ำเกินเยียวยา อำนาจตกอยู่ในมือขุนศึกต่างๆ และนำไปสู่ยุคสามก๊กในที่สุด สรุปคือสิบขันทีเป็นกลุ่มคนที่ฉวยโอกาสจากความอ่อนแอของฮ่องเต้ ก่อกวนบ้านเมือง จนเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ราชวงศ์ฮั่นล่มสลาย นั่นเองครับ